สบายดีแก้ว ฮะ สบายดี สบายดีอยู่บ่เด้อนี่เด้อเรียกเด้อ ปลานี่เด้อนี่เด้อ เรียกออกยังเราบ่ได้ออกบ่มื้อนี้นะมื้ออื่นมื้อใดเรียกออก บอกเบิ่งนี่ แก้วเบิ่งอ่ะนี่ โอ้ โอ้ อ๋อตอนเลยพี่น้องนี่ปากนี่ ใช้เอาไปใช้อ่ะตัวนี้บ่เลขสอกนะ อ๋อ ตอดสองใบพี่น้องเลย ตอด สบายดีแก้ว ฮะ สบายดี สบายดีอยู่บ่ เอ่อกินข้าวกินน้ำยังมื้อนี่ พ่อแก้ว เมื่อวานบ่ได้มาหา เว้าหยังเกาะ ฮะ บ่เป็นหยังบ่ บ่ได้มาตัวได้มื้อนี่เอาแนวกินมาให้ได้มื้อนี่ นี่ขนม นี่ กินบ่ขนม ขอบใจก่อน ฮะ ขอบใจก่อน กินบ่ กินบ่ <laughs> เอาพี่น้องเลยเนาะ เอาขนมมาให้น้อง อ่า นกเอี้ยง พี่น้องเลยเนาะ อ่า เห็นเพิ่นเว้าออมๆอยู่ผู้เดียวอยู่บินมาตอนหับเลยพี่น้องบุญเห็นบุญกายมากกันเนาะ อ่า สบายดีบ่ กินบ่ขนมนี่ บ่กินบ่ อ่า บ่ให้กันเด้อ นี่เอาขนมมา กินบ่ขนม กินนี่ฮะ เอาขนมมา พานี่เด้อนี่เด้อ กินบ่โอ้เราย่านพี่น้องเลยเนาะ กินกินนี่ นี่ นี่เด้อขนมเด้อ กินบ่ ฮะ อืมพี่น้องเลยเนาะ <laughs> กราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่เพิ่นกันเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเลยเนาะ พบพอพบเจอกับช่อง YouTube ปะบุญสาละวันมื้อนี้ เข้ามาพี่เด้อพี่น้องเอ้ยทางเฮือนซานลานแป้น อ่า พ่อเฒ่าน้องลูกปลาหรือว่าทางบ้านนาแพกพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากเมื่อวานนี้ทางทีมงานเฮาก็บ่ได้เข้ามาจักคนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่บุญกะ อ่าสิเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวน้องลูกปลาเพิ่นเนาะแล้วก็ อ่ามีทาง พี่ใจดีจากฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ อยากร่วมทำบุญนำเนาะหรือว่าสมทบ เฮือนซานของน้องลูกปลาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ากับบุหลวงบ่ลาดอกพี่น้องเพิ่นก็อยากสดซอยทำบุญนำแน่เนาะ อ่าเพราะว่าน้องลูกปลาเพิ่นก็ยังอีกขาดหลายอยู่ทางเรื่องเฮือนซานเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยส่งเงินมาให้บุญ สองพัน บาทเนาะเพื่อร่วมสมทบ อ่าให้กับน้องลูกปลาเพิ่นเนาะจังไดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อ ที่มีใจบุญใจศรัทธามีน้ำจิตน้ำใจช่วยเหลือผู้ทุกข์ผู้ยากเนาะขอให้พี่จงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่เด้อเนาะ ใกล้สิได้ไปเที่ยว อินเดียแล้วว่าซั่นเนาะเพิ่นสิไปเที่ยวอินเดียว่าซั่นเนาะจังไดก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยเด้อเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาหาน้อง นกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะไปล่ะ ให้ขนมเพิ่นก็บ่กินซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ อ่า กินบ่ขนม บ่บุญซื้อขนมมาให้นะ บ่กินบ่ เอาลองเบิ่ง บ่กินบ่ บ่บุญปลานี่เด้อ ฮะตกละ กิน กินบ่ หืม ลองเบิ่งเบิ่งหา ขนมแซ่บได้ลองต่อกินเบิ่ง อ๋อบริตัวดอก ฮะ เลขสิออกหยังบอกว่าบุญแน่ <laughs> เฮ้ยพี่น้องว่าอุ้มๆอยู่เนาะ อืม โอเคพี่น้องบุญสิมีแนว มาเล่นกับน้องนกพี่น้องเลยเนาะ ลาผู้และคนก็แนะนำมาบุญอยู่พี่น้องเลย อ่า ว่า ให้เนาะเอาลองเขียนมิกเนาะให้น้องนกเพิ่นได้ตอดตัวเลขพี่น้องเลย สามใบแล้วน้องเพิ่นจะตอดตัวเลขตัวใดแน่เนาะ อ่าลองเบิ่งกันพี่น้องเนาะ อ่าก่อนจะไปหาน้องลูกปลาน้องลูกปลากำลังทางบ่ยาวเพิ่นกำลังเยี่ยมยามอยู่พี่น้องเลยเนาะ อืม ไปตรงเด้อ อันนกเด้อ อืม บ่บ่ อืม ยังคือบ่กิน หืม เด้อ บุญเขียนเด้อ ขบุญสิเขียนตัวเลขพี่น้องเลย นี่เนาะเขียนตัวเลขให้นกนกกัน บอกเขาได้ใจตอบตัวได้เลขสองตัวได้บอกเขาได้ เห็นป่ะ เดี๋ยวบุญสิเขียนนี่ สิบสอง สองหนึ่ง หนึ่งเก้านี่ น้องลองเขียนทำกันใน เบิ่งพี่น้องเลย <laughs> แก้ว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 กินป่ะ นี่พี่น้องเลย มาบอกเลขหน่อยไว้ ชื่อในเจ้าอยากกินยังมากล้วยบ่ ฮะ แก้วแก้วแก้ว พอจะเช่าไข่แล้วบ่ เบิ่งพี่น้องเลย ไปพุ่นละบาทนี่ ญาติกันบ่ เอานี่ เอาบ่นี่ นี่เด้อเอาบนปลานี่เด้อ ปิวไปได้นี่ โอ้ไปละ แก้วนี่นี่ ต่อเด็กคอยในเบิ้งเลยเด้อ โอ้ยเป็นหยังบริตัวดอกนี่นี่ นี่ตอนเรียกมึงเด้อนี่นะเรียกเด้อ ปลานี่เด้อนี่เด้อ เรียกออกหยังเราบ่ได้ออกบ่มันนี่นะมือมือได้เรียกออก มือได้จะเรียกออกนี่เด้อ ปลานี่เด้อ บริตัวนี่นี่ จะตอดเด้อ ฮะ เรียกบดออกมือนี่มือได้ออกนะ นี่นี่ลองเบิ้งถอดเบิ้งนี่ บอกเบิ้งนี่ แก้ว นี่นี่ มันยานจากพี่น้องทอดมาก่อน มันยานเนาะให้เราตอดเบิ้ง ลองตอดเบิ้งอ่ะ โอ้ โอ้ อ๋อตอดเลยพี่น้องนี่ปากนี่ ใช้เอาไปใช้อ่ะตัวนี้ว่าเลขสองนะ อ๋อตอดสองใบพี่น้องเลย ตอดสองหนึ่ง อ่า กับหนึ่งสองพี่น้องเลยแต่ว่า โต้หนึ่งสองบนปะ ตอดแต่โต้สองหนึ่ง อ่าตัวนี้บ่จะออกนะบ่ ฮะ แก้ว ตัวนี้บ่จะออกนะ แม่นแท้บ่ตัวนี้จะออกบ่ นี่พี่น้องเลย <laughs> เฮ้ยป้าอีกเด้อต่ออีกว่ะ มาพี่ อึ๊บ ฮะ นี่เด้อ ลองอีกครั้งหนึ่งไว้มาพี่ ต่ออีกครั้งหนึ่งบ้างนะ ลองตอดบ้าง เอาไว้แก้ว เรียกศอกจังเสียงโชคพี่น้องเสียงโชค หืม ลองตอดนะบ้างนะบ้างฮะ ไอ้แก้ว เดี๋ยวพี่น้องลองเบิ่งน้ำกัน ตอดป่ะ ย่านพี่น้องย่านเสียงดังย่านเสียงดังมากไปรถ แก้วเด้อลองตอดบ้างเด้อ เจ้าขนมกับข้าวมาให้ทั้งพ่อตะก่อน ตอดเบิ่งแน่ไว้ พี่น้องเลย ตอนบ้างฮะ บริตัว ฮะ <laughs> ฮะพญางตามก้นน้ำเลยว่าเราจะไปนะพี่น้องเลย เด้ออึ๊บ อึ๊บ บ่กินบ่ขนมนี่ อันนี้น้ำของบาบุญพี่น้องเลยเนาะ น้ำ ที่ว่าทางเป็นตุ้ยเป็นต้มให้กิน น้ำหักไม้จาก พ่อเฒ่าน้องลูกปลาเนาะ น้ำหักไม้น้ำดีกระเพาะพี่น้องเลย เพิ่นตอดหนึ่งสองแต่ว่าหนึ่งสองนี่ปะเนาะ อ่าแต่ว่าเพิ่นตอดอยู่ค่าปากเพิ่นน่ะสองหนึ่งพี่น้องเลย อืม อืม ขนมกินบ่ขนม บ่ อันนี้น้ำคอยกินนี่ น้ำพอจะให้คอยเด้อ นี่ น้ำดีกระเพาะ น้ำดีกระเพาะซื้อจำพอจะเหมือนนะมาต้มกิน กินข้าวแล้วบ่แก้ว เอาตรงเนี้ย นี่ บดสิบดตุกไปพี่น้องกินแบบฝาดๆเนาะให้มันดีกระเพาะ แซ่บ กินไหมนี่ เห็นไหม บ่ได้ตัวปลาคาบ่ได้ตัวเจ้าดอก นี่แต่ว่าตัวปลาขาบ่ตัวปลาขาบ่เนาะ อืม แกะ ไปก่อนเด้อเสร็จเด้อมาครับ มาหาพ่อเจ้าก่อนเด้อ บ่ ไปเด้อ มาเพื่อนเด้อ มานำบ่ มาสามามา พี่ มาเด้อ มาบ่ ฮะ ไปเด้อ ไปเด้อ มาเพื่อนมาเพื่อน นี่แหละตามมาเลยพี่น้องเลย มามามา มาเพื่อนพี่ เด้อมาเด้อ เด้อมาเด้อ ตามมาตามมา เอาขนมให้กับบุกิน เอาพามาพอพี่ไว้ แก้วแก้ว มาเด้อมาเด้อ เออขอทาอยู่มาพี่ ทานกว่าทานกว่าอยู่ <laughs> มาพี่มาพี่ใช่เลย บ่ไปแล้วบ่มาแล้ว โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเฮือนพอมันก่อนมาเบิ่งก่อน เช้า เช้าแล้วบ่ อืม เอาสบายดีเด้อตู่เด้อ
สบายดี
เอ่อ ผู้ท่านน้องเตี้ยเห็นยังอยู่น้องเตี้ย เอาพี่เอาพี่อ่ากระเปียผมงามแท้ ฮะ คนอยู่น้ำลายมือ
ขัน
หึ
ขันตุ่มเอา
คันตุ่มเป็นหยังคันตุ่ม สบายดี
แขนนั่นเลย
สบายดี
อืมเป็นหยังคันตุ่มเนี่ย อืมบ่ดามน้ำจัก
บ่ <laughs> อาบได้
<laughs> หาบ่ เออเอาวนซื้อขนมมาฝาก ครับมี มื้อนี้แกะให้นกแกะให้น้องเจ้าแหละ
อืม
ก่อนหนึ่ง
ขอบใจ
อืม
เพิ่นหมกกินครับเนาะ อ่ามีแต่เพิ่นตอดเขียนเลขใส่ อ่า
อืม
เจี้ยเมื่อกี้ให้เพิ่นตอดเพิ่นตอดอยู่ เพิ่นตอดเลข
อืม
อ่าหนึ่งสองกับสองหนึ่ง
อืม
แต่สองหนึ่งสองหนึ่งเพิ่นเพิ่นปะแล้วคาบในปากไว้นะ
โอ้
เออโตหนึ่งสองน่ะเพิ่นปะเนาะเพิ่นคาบแต่โตสองหนึ่ง
อืม
ในปากเพิ่นน่ะ
อื ม
<laughs> เพราะว่า หลายผู้หลายคน เอฟ ซี มันคอมเมนต์มาบอกโอ้ลองให้ลองเด้อบาบุญเด้อว่ะ
อืม
เพื่อ นกเอี้ยงเพิ่นบอกเลขว่ะ
อืม
อ่าเพิ่นก็มาลองเบิ่งมื้อนี้พี่น้องเพิ่นตอดจบเจือ
เออ
ตอดเลข
อ่า
สิบสองแต่ป้าตัวสิบสองน่ะตอดตัวสองหนึ่งไว้ในปากคาบไปเลย
ภาพแม่นเลย
คาบยันเลย
อืม
<laughs>
คือลองเบิ่ง
ซื้อลองเบิ่งเนาะ
เออ
เสียงโชคเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ทำเป็นเลขเวียดบ่มัน
ตามความเชื่อ อืมเลข เมื่อคืนนี่เลขลาวบ่เลขลาวออกหนึ่งเก้าเนาะ หกหกหนึ่งเก้า
อืม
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 อะไรพอแล้ววันที่สิบหกพอแล้วพี่น้องเลยเนาะ ไปอีก อีกไอ้เจ็ดมื้อเลขไทยออก
อืม
อืม น้ำเด้วนต้มมา
น้ำดีกระเพาะ
กินเบิดขวดหนึ่งแหละ
ดีกระเพาะอันบ่
แม่น
อ่าแซ่บบ่
ก็โอเคได้มันเป็นฝาดหอมๆ แซ่บอยู่
ลูกจุ๊บให้ลูกต้มให้เบา
อ่า
น้ำให้มันล่ะ
นี่เอาไปยังเอาไปยังเอาวนเอามาแต่เฮือนกินตุกหนึ่งมื้อละตุกก็โอเคแล้วเนาะ
อืมนั่นแหละ
กินมื้อละตุกก็โอเคแล้ว
อืม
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 แซ่บ หอม โดยส่วนตัววุ้นมักกินน้ำต้มแบบนี้อยู่แล้ว
แม่นแหละ
แบบมันหอมเรากินได้ตลอดนะ
ข้อยก็ยังมักน้ำต้ม
อืม
นี่เป็นบริการแล้ว
อืมเขากินน้ำเย็นก็คือกินหมดแล้ว
เห็นป่ะ อืมมันมันเคยเด้เนาะ
เฮาเคยอือเฮาเคยเลย
เขาว่านามากินกาแฟแล้วก็น้ำชา
อืม
แต่ว่ากาแฟมันพิษกระเพาะว่ะนี่
แม่นแหละ
กาแฟฮ้อนนะกาแฟนะบ่ได้ตอนนั้นกินตอนนั้นฮ้อนฮ้อนคอมาเลยตอนน่ะ
อืม
อืม <laughs> เป็นไดเนาะเมื่อวานนี่เงียบเหงาอยู่บ่วานนี่หรือว่าบ่ได้เงียบ
บ่ได้เงียบ <laughs> โดย
บ่ได้เงียบเลยเนาะ อ่าทีมงานบ่เต็งทองบ่ได้เข้ามาเลยวานนี่ฮู้บ่ไปทางใดวานนี่
บ่ฮู้
บ่ฮู้บ่
โดย
อ่า ทั้งบ่าวบุญและทีมงานบ่สุขสุคนก็ ไปมอบรถให้ทาง มูลนิธิหน่วยกู้ภัยสวรรณเขต
อืม
เนาะ ซื้อรถตู้ใหม่ให้เพื่อน
อืม
ไว้ช่วยเหลือคน อ่าที่ เกิดเหตุอะไรเนาะ
อืม
อ่าไว้ช่วยคนรถเกิดอุบัติเหตุหรือว่าทุกๆอย่างเนาะเพิ่นช่วยได้เบิดพี่น้องเอ้ย เป็นสะพานบุญทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
อืม
<laughs> ก็เลยบ่ได้เข้ามาเมื่อวานนี่ เอ่อคนมาเยี่ยมยามหลายบ่น้องเตี้ย
บ่ได้หลายปานใด
อืมลามได้เนาะ
โดย
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
นี่แหละ
โดย
เออโดยโดย <laughs> ได้หยังกินน่ะ ฮะ
กินข้าวกับเผลอ
กินข้าวกับเฟอ
โดย
เออ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเบิ่งประตูเพิ่นก่อนเนาะที่แน่อาการของเพิ่นนี่ อ่าเศร้าแล้วบ่พี่น้องเอ้ย คือมียินเสียงององเอ็งอยู่บาดนี่เนาะ <laughs> เอาสบายดีนะตัวเด้อ
เจ้าสบายดีสบายดี
สบายดีอ่า ปลดสโลมแต่เมื่อวานนี่บ่หรือว่าจะ
วันนี่
อ่า
แต่เมื่อคืนนี้
ยังมาซื้อเนาะ
เจ้าแต่เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
บาดนั้นวันนี้ก็พอดีคำคำมันเงียบเงียบมาอีกได
เดี๋ยว
มาอีกก็พอดีหลานพอดีมาแต่ห่วยกินข้าวกินน้ำแล้วไปไปเอากัน เข้าบ้านก่อนมาจักหน่อยเข้าไปกับ
เดี๋ยว
เอาเทกบลอดให้เขามาสักยาขึ้นหน่อยหนึ่ง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
ขึ้นนั่นหนึ่งเขาซักสองเข็มแล้วเนาะบัดเดียวเอาสองก็สองน้ำเขาน้ำลายจนบ่มี
อืม บ่เนาะน้ำลายเหนียว
เออน้ำลายเหนียวว้าว
อืม
สามคืนมันเอานอนโอ้ยไม่ได้นอนจักคืนเลยสามคืนเรียน
อืม โดยโดยพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
อ่า เอามามื้อนี้ก็บุญก็มาเล่นน้ำลูกชายเจ้า
จ้าจ้า
ผู้อยู่กกขี้เหล็กผู้
พ้นพ้นไปอยู่บนเก่าแล้วลูก
อยู่บนเก่าบนเดิมพุ่นผู้เนาะ
เออแม่นแล้ว
คนไกลทางกับห้องใช่เนาะ
ห้องใส่
อ่าตอนรับอยู่ผู้ อืม
ผมบ่ห้องก็บ่ห้องแล้ว
อืม <laughs> ดีใจนับเนาะเห็นปลาประตูมาวันนี้ก็แข็งแรงแหละเนาะ
จ้าจ้า แม่นแล้ว
อ่า
หลาน เป็นยังบ่คักเท่าพอตู้เป็นอีกตัวบ้านเนี่ย
<laughs> อืม
เช้านี่ก็พอตู้กินบ่อันน้ำหมาจะเอามาให้บ่
อืม
เพิ่นก็แล่นกลับบ้านบ่บ่ว่าพอตู้กินอยู่เรื่อยหรือยาเช้า
เลย
คันมีอันขนมไข่ซื้อขนมปังแล้วบ่มีว่ะ ขนมเวียดบ่มีเอายาหรอกบ่
อืม ฝนตกพาลงอยู่เมื่อวานเนี่ย
บ่มีได้ลูกได้
วันนี้เนาะ
เออบ่มีแล้ว
อืม
เงียบ ใครแน่ความร้อนมันก็ลดกว่าเก่าแน่แม่เออบ่ร้อนปานใด
เนาะมันบ่ฮ้อนปานใดพี่น้องเอ้ย อ่า
พอไปพอมาพอบ่มันมัดปานใด
เลยเลย <laughs> อ่า
อัน
ตอนน่ะ เอ่อที่เพิ่นลากอิหยังออกมาเพิ่นเพิ่นยกย้ายเพิ่นมาปาใส่เกาะอยู่บ่
แม่นหยังวะ
อ่ายกย้ายนางธรณีเพิ่นน่ะที่ประตูเพิ่นอยู่
เอออยู่ทางนี่แหละ
ทางเนาะ
ช่วงวิททางแม่นแล้ว
อืม แล้วเพิ่นไปของปลาเนาะ
เออ
<laughs>
อันฮู้มันแล้วเนาะลูกอันว่าตั้งเฮือนมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
เออมื้ออื่น
เออยังบ่ได้ฮู้ได้
โอ
อ่า
เออเออเออดีแต่ว่ากันแล้วนี่
มื้ออื่นเนาะ
มื้ออื่นเป็นมื้อสามค่ำ
อืม
เวลาแปดโมงนี่ละ แปดโมงสิบนี่ละประมาณนั้นแหละเพิ่นเอาอยู่ในแปดโมงสิบนี่นะ
แปดโมงสิบเนาะ
เออแปดโมงสิบนาทีออกชั้นซะเริ่ม เอาไปที่ตั้ง
อืม
เขามาหาอันนำเจ้าอารวาสวัดเพิ่นผู้มาชุดทอดนี่แหละ
อืม
เออ
มื้ออื่นมื้อจะค่ำก็
สามคำ
โอ้สามค่ำเดือนหกบ่
เจ้าแม่นละ
ออกใหม่เนาะ
ออกใหม่
ออกใหม่สามค่ำเดือนหก
ออกใหม่สามคำ
ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้า
โอ้ย
พอดีอันตรงกันกับอัน
มื้ออื่น
เลี้ยงแสงไทยหุดนา
อืม
ฮีดบ้านจุมคอยนะ
โดย
เออเลี้ยงเจ้าปู่เพิ่น
เลี้ยงเจ้าปู่
เจ้าแม่นละเลี้ยงปู่ตาเพิ่นไทยหุดนา
ไทยหุดนาเนาะ แหกเคิ้นว่าแหกเนาะ
แฮ่แม่นแหละ
<laughs> แหกไว้
<laughs> นาบ้านคันไห้คันนาว่าแล้ว
อ่า ไปบอกขอบแล้วแจให้แจให้นาเนาะ
แม่นแล้ว
อ่า เป็นเป็นหีดผู้ไทยเนาะ
เจ้าเป็นฮีตผู้ไทย
หีดผู้ไทย โดย อืม มื้ออื่นแปดโมงเนาะ
จ้า
อ่าพี่น้องโดยพี่น้องเอ้ยเอาเอาเดี๋ยวสิแจ้งทางทีมงานอีกเทื่อหนึงเนาะ
จ้าจ้า
แจ้งทางบ่เตียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย
จ้า
อ่าเพิ่นยังบ่ได้ฮู้ได้อนี่เนาะเพราะว่ายังบ่มีไผเข้ามาเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้ อันคืออันทางบ่าวเพิ่มมาเพิ่นฮู้แล้ว
อืมมาโฮมรู้เนาะ
เออฮู้แล้ว
อืมเพิ่นเข้ามาแล้วบ่
เข้ามาแต่อันเมื่ออัน
อ๋อ
ลงไปพุ่นแล้ว
อืม โดยโดยโดย เอาสามีแต่นั้นนั่นเนาะ
เจ้า
มื้ออื่นจังว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทีมงานเฮาสิเข้ามาทวงมาทันบ่หรือว่าจังใดเนาะ
เจ้า
อ่า ทางพ่อก็หาคู่หาคนได้แล้วเนาะ
เจ้าได้แล้ว
อืม คือนี่แหละ ญาติพี่น้องก็นี่แหละเนาะที่ว่ามือขุดเสาแล้วเนาะ
แม่นแล้ว เจ้าเจ้า
มือขุดไอ้คุ้มเสาแล้วเนาะ
ก็สิหาเพิ่มอีกอยู่
อืม
พอได้อะมันบ่หนักเกินไป
โดยโดย
จากสามสี่คนมาเพิ่ม
อืม
คันน้อยหลายก็ย่านหน่อย
โดย
นั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ย่านแล้วฉันน้อยอัน พระราชผู้หนึ่งมันบ่อยู่ได้คันผู้หนึ่งออกแล้ว
อืม
คืออันพงโฮนี่มันทับ ตายเลย
โดย อืม
เพิ่นว่าได้เสาเพิ่นยาว
โดยโดย ในอ่าสร้างตั้งค่าเฮือนเนี่ยเท่าไหร่ก็พอ
อัน
ค่าสร้างตั้งค่าเฮือนตั้งเฮือนเสาเฮือนเนี่ย
เฉพาะว่าโทษไล่เป็นประเภทอันอยู่ในเขตบ้านเนาะ
โดย
มันก็ตกอยู่ในหมื่นช่อง
หมื่นสองเนาะ
เจ้าเทน ตักเสาเทพาเสาหมื่นช่อง
ไล่ ไล่เสาละพันเนาะ
เสาละพัน
ทั้งกอเอลเนาะ
แม่น
กอเอลตั้งเสาเนาะ
เจ้าเจ้า
เฮ็ดกันห้องอย่างนั้นเนาะ
แม่นแล้ว
อ่าหมื่นสองเนาะ
หมื่นสอง
โดยโดย
บ้านนี้
อืม
เพิ่นว่าเตียงละถามถามคือทางพ่อนี่แหละ
โดย
ว่าพ่อนั้นสิเอาน้ำเท่าใดเพิ่นว่า
อืม
ข้อยก็เลยตอบมันเพิ่นว่าแล้วบ่จักแนวสิว่าข้อยว่าเออ
โดยโดย
ว่าสิเฮ็ดลงลูกหลานแล้วบ่จักแนวสิว่าข้าเขาเว้าข้อยก็เลยว่าแนวนั้นแหละ
อืม
เพิ่นเลยว่าเอ้าคันว่าว่า ตู้ว่าแนวนั้นแหละ ตั้งใส่ลูกหลานเนาะเพิ่นว่าเอาน้ำหมื่นหนึ่งเพิ่นว่าเอ้าหมื่นหนึ่งก็เอ้าก็เลยว่าแนวนั้นแหละ <laughs> บ่จักแนวสิว่าเด้
อืมหมื่นหนึ่งเนาะ
เออมันบ่แม่นว่าของผู้อื่นว่าซั่นซะ
โดยซอยๆกันเนาะพอเนาะ
เออตั้งซอยลูกหลานนี่แหละสิเฮ็ดได้ว่าจักลุบน้ำไผได้น้ำไผแล้วว่า
อืม โดย
ปกติผู้ได้ก็สิแม่นหลานนั่นแหละ หลานได้ก็สิซำผู้เฒ่าได้แล้วองซั่นซะ เองก็ดีใจไป
โดย
ดีใจเต็มที่แล้วหลานได้อะ
อืม
ลูกหลานมีบนอยู่บนเสาเนาะลูกเนาะ
โดยแม่
ผู้เฒ่าก็ดีใจ
อ่านั่นละ
เออ
โดยโดย <laughs> มันแต่มื้ออื่นยัง
คันว่าแต่ว่า บ่มีผู้เฮ็ดก็มันก็ค่าผู้เฒ่าคือเก่าจ้างบ่จ้างก็ค่าผู้เฒ่าคือเก่าแล้วเนาะ
แม่นแม่นอืม
เออ ทางอันนี้ก็ ผู้เฒ่าก็ได้จังว่าเอาคันว่าแนนั้นก็เพราะว่าลูกหลานถึงลูกหลานก็ไปเฮ็ดนำผู้เดียวก็เฮ็ดบ่ร้อนมันว่าและนัง
โดย โดย
นั่นน่ะ
<laughs> โดยมีแต่ตามนั้นนะพอเนาะ
เจ้าเจ้า
มีแต่มื้ออื่นจะบอกทีมงานหนึ่งเทื่อหนึงผู้ใดมาทวงมาทันก็มาแต่เช้าแต่เสียนำกัน
เจ้าเจ้า แม่นแล้ว
หยุกย่ออ่าเสาคำเสาคูนเด้อเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
<laughs> โดยโดยหาสั้นๆนะพอเนาะโด
อ่าสบายดีสบายดีเจ้าเจ้า
ยอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ หายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคาระบาดนี่เนาะ
ให้หายแล้วบัดนี้ เออหายแล้วบัดนี้
โดยหายแล้วมื้ออื่นจะตั้งเสาเฮือนร้านแล้วเนาะ
<laughs> ฝนตกฟ้าลงแล้ว แม่นเลย
หายบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย
หายบ่ได้แล้ว
<laughs> โดยโดยโดย <laughs> ไปก่อนซะเนาะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเนาะโดยพาชาพี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าเจ้า สบายดี
คลิปนี้บนก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพบๆกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มา เล่นมาแอนเนาะน้ำลูกชายพ่อตู้เพิ่นเนาะก็คือนกเอี้ยง พี่น้องเอ้ยแล้วก็ทั้งน้องเตี้ยเนาะ <laughs> เฮ้ยพากันเปียผลเป็นแต่หักแต่แพงเนาะเปียผมบาดไผเปียให้
เบื่อเอง
เปียเอง เออใช้ชาน้องมวยเพิ่น
เมื่อบ้าน
อ่ามาสากแบตอีกแล้วบ่ <laughs> เพราะว่าอยู่นี่บ่มีไฟเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเรามาสากแบตอยู่บ้านเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวบุญสาละวันโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยเนาะไปพบกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อ